When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes, when tomorrow comes, I look up to the sky, and in the dark I find something I won't find. I sing along, then I sing along. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me, getting me through the night. 'Cause you're my flashlight, you're my flashlight, you're my flashlight. Oh, I see the shadows long below the mountain top. I'm not afraid when the rain won't stop. 'Cause you light the way, you light the way, you light the way. I got all I need when I got you and I. I look around me, see sweet life. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me, getting me through the night. You stop my heart when you shine in my eyes. Can't lie, it's a sweet life. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me, getting me through the night. Light, light, you're my flashlight, light, light, you're my flashlight, light, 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 oh,
Flashlight, light, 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 you're my flashlight, light, light,
You're my flashlight.
พี่อิงค์วรันธรค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ซ่ามาก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหมือนกันพี่สาว แล้วลากหางปลาขึ้นมาหน่อยค่ะตอนนี้ อ่ะ
โอเค
นี่มัน อิงอีฟนี่นะ
เป็นเป็นเป็นหนึ่งใน โฟร์อีฟ วันนี้ เออ หุยไม่อายอายุตัวเองเลย
ได้สิได้
เขินเลย
ตื่นเต้นมากวันนี้ได้มาร้องเพลงกับพี่อิง
ค่ะ
เราขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมให้คนได้เห็นความสวยของเรา
อ่ะได้ โอเค
ก็ด้วยความที่ว่าเรามันสายโมโควะซ่า
อ่าสาวเข้า
อยากจะมาร้องกับคนที่คิดว่า เอ้ย คิดว่าเราน่าจะเหมาะกับเขา ก็เลยเลือกเป็นพี่อิงนั่นเอง
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จะบอกว่า
อ่ะอีกสักที ขอเสียงให้พี่อิงอีกสักครั้งได้ไหมคะ
อ๋อขนลุกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จะบอกว่าจริงๆ นอกจากน้องน้องๆดีใจที่ได้เจอใช่ไหมเอ้ยน้องบอกเลยดีใจว่าเมื่อกี้
ใจดีใจค่ะ
อ๋อโอเค ลืมไปเลยอ่ะ อ๋อโอเค คือจะบอกว่าดีใจเหมือนกันเพราะว่า เราเองอ่ะก็คือเห็นน้องๆมาตั้งแต่วันแรกๆ แล้วก็วันเนี้ยรู้สึกแบบดีใจที่ได้มาอยู่แบบวันที่แบบสำเร็จอีกวันหนึ่งของน้องๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่ได้อยู่กับทุกคนในวันนี้ แล้วก็ขอเสียงให้ โฟร์อีฟ หนึ่งทีดังๆได้ไหมคะ คือแบบคือเราอ่ะ อาจจะแบบว่าไม่ได้เจอกันบ่อยตามงานอะไรเงี้ยแต่ว่าแรกๆอ่ะเราเจอกันครั้งแรกๆเลยเจอน้องจำได้เลยว่าแบบน้องๆยังเพิ่งจะเดบิวต์กันเองตอนช่วงโควิดแบบโควิดสุดๆเลยอ่ะ
แรงผมดำอุ้ยแรงมากผมดำพี่แฮทผมดำพี่น่าจะจำหนูไม่ได้เพราะสมัยนั้นหนูผมดำ
ผมดำ อ้าว พี่ได้รับคำเตือนแล้วว่าห้ามพูดถึงเรื่องผมดำของแอนนา
เพื่อสิ่งนี้
ใช่
นั่นแหละจะบอกว่าตั้งแต่วันนั้นเลยไงคะก็คือเห็นแบบน้องๆตลอดเวลาแล้วก็จนวันนี้เรารู้สึกว่าแบบการที่ศิลปินจะมีคอนเสิร์ตใน Impact Arena ที่ขายบัตรโซเอาแบบเร็วมากๆขนาดนี้คือเราดีใจแทนมากๆแล้วก็ วันนี้เป็นวันของ โฟร์อีฟ จริงๆค่ะ
ดีใจเหมือนกันที่ได้เจอพี่อิงวันนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะเราก็เพิ่งจะเจอกันเมื่อไม่นานมานี้เอง
อ๋อใช่คือฉันงงมากรูปมันหลุดแล้วทุกคนก็รู้สึกว่าโดน spoil ไปเลยว่าเราจะมา ใช่ปะ
ไม่เอาเอาละ
เฮ้ยแย่แล้วอะ
เขารู้หลังจาก
อ๋อเดี๋ยววันนี้ให้ลุกให้ค่ายลงเลยละกัน
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเราเราเรื่อง spoil มันเป็นเรื่องแบบที่ทุกคนทำมาตลอด
ปกติ
โอเค
ปกติมากค่ะ
โอเคได้ โอเค
ได้อาไอก็เป็นบ่อย
อ่ะอายไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นเหรอ ตอนแรก
เรื่องนั้นค่ะเรื่องนั้นค่ะใช่เรื่องนั้นพี่อิงถูกแล้ว
อ๋อโอเค โอเคได้
เดี๋ยวจะให้พี่อิงมาเพลงเดียวไม่ได้ปะ
ใช่
โอเค ขอบคุณแทนนาที่เข้าเรื่อง โอเค
ค่ะคุณผู้ชมคะ Flashlight ไม่ใช่ ค่ะ เราไม่ได้มาร้องแค่ Flashlight
ใช่ค่ะ
เพราะเราจะปล่อยให้พี่อิงร้องคนเดียว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่ว่ามาคอน โฟร์อีฟ ทั้งทีเนี่ย
อืม
เราเราเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะฟังเสียงอันไพเราะเพราะพริ้งของคุณพี่
แต่ว่าที่แต่ว่าที่คุณน้องให้มา เป็นเพลงเต้น ว่าสั้น
เอ้า ไม่ใช่ตอนแรกเราว่าจะ Booty Bomb ด้วยกันไม่ใช่หรอยังมา Booty Bomb บอม พี่อิงต้องเตรียมเพลงนี้ เพลงนี้
อุ้ยอย่าไป spoil สิ เดี๋ยวเพลงขึ้นแล้วเขาไม่เซอร์ไพรส์
เฮ้ยโอ๊ย เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เอาทะเลมากแก โอเค เรากลับเข้ามาสู่เพลงต่อไปของเรา
อ่ะไม่เป็นไร งั้นมอบเวทีนี้ให้กับพี่อิงดีไหม
โอเคค่ะ ได้ค่ะขอฝากตัวกับ
โอเคค่ะ
For I ใช่ไหม
ใช่ฝากเลยพี่ขายของเต็มที่เลยฮะ
ขอหนึ่งเพลง เนาะโอเคค่ะ
จัดไปงานพวกหนูมอบเวทีนี้ให้กับพี่อิงเลยละกัน
ขอบคุณ
ขอเสียงพี่อิงเลยค่ะทุกคน